รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานครับ เช็คความเย็นหลังซ่อมรถ All New D-Max นะฮะ แอร์ตัดที่ 5 องศา ลมเย็นในรถออกมาได้ถึง 4.1 องศานะฮะ คอมตัดต่อดีครับ เดินเบาในร่ม ปิดฝากระโปรงความร้อนไม่เกิน 200 นะฮะ ยังไม่เกิน 200 เดี๋ยวจะได้ฉีดล้างทำความสะอาดด้านหน้าให้นะครับ ชุดอะไรที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้นะฮะ มีไดเออร์ มีลูกปืน มูเล่คอม มีสายพาน มีลูกปืนลูกรอก มีกรองแอร์นะครับ มีลูกยาง O-ring ด้วยนะฮะ ลูกยาง O-ring ที่ตัวไดเออร์ ที่คอม ที่สายน้ำยา นะ อันนี้ก็เลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะครับ มาตรฐานญี่ปุ่นเติมให้ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ รถเข้าซ่อมตอนเลขไมล์ 62,413 กิโลเมตรนะครับ ลมแอร์แรงนะฮะ เปลี่ยนกรองแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ถือว่าไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ น้ำออกมาใสอยู่ เรียบร้อย อ่ะ ใส่หน้ากระจัง แอร์เย็นพร้อมใช้งานครับ รถ All New D-Max นะฮะ ความเย็นลงมาถึง 3 องศานะฮะ แอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง ได้ถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ เช็คเปลี่ยนลูกปืน รถเกิน 5 ปีนะฮะ อะไหล่เริ่มเสื่อมสภาพ เจ้าของรถชิงซ่อมก่อนก็ เป็นประโยชน์นะฮะ ไม่ต้องเสี่ยง น้ำมันเสื่อมสภาพ คอมร้อนนะฮะ แล้วก็ ลูกปืนหน้าคลัตช์ไหม้นะฮะ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงานครับ มี Ford Escape นะฮะ รอเข้าซ่อม นัดคิวไว้พรุ่งนี้เอามาจอดไว้แล้วนะครับ ในรถในบ้านก็ตอนนี้เหลือกำลังจะออกมาอีกคันก็ ไททันนะฮะไททันรถเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน บอกเล่าบรรยากาศที่ร้านอนุรักษ์แอร์วันนี้นะฮะวันทำงานอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวดูคอมของ All New นะฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันคอม เนาะ ดูสภาพ เช็คหน่อย อันนี้ขายกิ๊บล็อก ก็คันนี้เปลี่ยนลูกปืนอย่างเดียวนะ ไม่ได้เปลี่ยนหน้าครับ ให้มันได้ยินเสียงแก๊บอย่างเงี้ยนะ แก๊บอย่างเงี้ยโอเค อันนี้สภาพโอเคอยู่เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันนะฮะถ่ายน้ำมันคอม
6202
อันนี้มี UV นะฮะ UV เดี๋ยวเราถ่ายน้ำมัน รถกี่หมื่นแล้ว ถ่ายน้ำมันคอมมั่งแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่มาละ 60,000 โล นะครับ คว่ำไว้ก่อน ใช้งานดีนะฮะกระป๋องถ่ายน้ำมัน อันนี้ก็ของ ไททัน 200,000 โล ดูสีน้ำมันนะไททันเมื่อกี้ให้ดูที 200,000 โลจะสีประมาณแดงๆแบบนี้นะฮะ อันนั้นจะเหลืองๆอยู่เหลืองๆเขียวๆเพราะว่ามี UV นะฮะ อันนี้ 200,000 โล โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหน้าคลัตช์ นะฮะ ขอโทษนะฮะเปลี่ยนลูกปืนหน้าคลัตช์เนาะเปลี่ยนลูกปืน แล้วก็ดูลูกรอกตัวนี้6 ปีแล้วเนาะ 60,000 โล ก็มีเสียงกิ๊ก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 นิดๆนะฮะโอเค ถึงเวลาก็เปลี่ยนนะครับตัวเบลิ่งตัวลูกปืน นะอย่างเงี้ย ให้ดู อันนี้คือที่เราเน้นซ่อมเชิงป้องกันนะฮะเนี่ยลูกปืนพวกนี้ เราเน้นซ่อมเชิงป้องกันเราไม่อยากให้ไป หมดอายุกลางทาง ถ้าหมดอายุกลางทางก็เสียเวลาลูกค้าหาที่เปลี่ยนหาที่ซ่อมและอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะฮะเราก็พยายามแนะนำลูกค้าก่อนครับผม ก็เป็นการซ่อมเชิงป้องกันนะฮะเชิงป้องกันเราไม่รอมันเสีย รอมันไปไม่ไหวไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เกิดปัญหาแน่นอนแล้วก็ต้องอาจจะบานปลายมากกว่านี้เรากำลังจำกัด วงการซ่อมให้มันอยู่ในจุดที่อะไหล่ ที่เสื่อมสภาพแต่ไม่ต้องรอให้มันหมดสภาพ โอเคนะครับเดี๋ยวจะได้ลงมือกันก่อนขอบคุณครับ ชุดอะไหล่ที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้ของรถ All New D-Max นะฮะ ในรูปจะมีอยู่กรองแอร์เนาะกรองแอร์ตัวกรองน้ำยาแอร์ ลูกปืนลูกรอกตั้งสายพานนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่ถอดซ่อมนะฮะ อันนี้เปลี่ยนสายพานใหม่แล้วก็ ตัวลูกปืนคลัตช์แอร์ นะฮะอัดเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์แอร์นะครับ ส่งให้โรงกลึงเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ส่งให้โรงกลึงเรียบร้อยแล้ว จะได้ อัดเปลี่ยนลูกปืนนะฮะ ปาดหน้าเจียจานให้ อันนี้เป็นเซตอะไรที่ใช้ในงานซ่อมครั้งนี้ ตัวคอมแอร์นะฮะ ถ่ายน้ำมันคอมเรียบร้อยนะตอนนี้ถ่ายน้ำมันคอมไว้เดี๋ยวขยับนิดนึง โอเคอันนี้ของ All New ถ่ายน้ำมันออกมาน้ำมันจะมี UV นะฮะตัวนี้มี UV รถใช้งานมา 60,000 โลนะฮะ 60,000 โล ถ่ายน้ำมันเครื่องมา 6 ครั้ง ถ่ายน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายไปตามระยะ นะฮะ ก็ คันนี้ได้ถ่ายน้ำมันคอมแล้ว นะ ในส่วนของคันนี้ก็ของไททัน ก็ 200,000 โล ดูสีน้ำมันคอมให้ดูสีน้ำมันคอม เห็นไหมแดงเลยนะแดงเลย โอเค จะได้ทำส่วนอื่น ชุดหน้าคลัตช์นะครับของรถ All New D-Max นะฮะ หลังจากเราอัดเปลี่ยนลูกปืนนะฮะคนนี้ก็ใช้ลูกปืน เป็น ของ มาตรฐานญี่ปุ่นนะฮะ มาตรฐานญี่ปุ่น ปาดหน้าให้เรียบร้อยนะฮะ ปาดหน้าเจียจานให้เรียบร้อย น้ำมันคอมถ่ายแล้วนะฮะตัวนี้เดี๋ยวก็เติมน้ำมันคอมตามสเปค นะฮะ เราถ่ายออกแล้วนะฮะเราก็คำนวณให้ใหม่ นะคำนวณให้ใหม่
รอ
ลบมาปืนลงมา อ่ะ เดี๋ยวมันจะสะเด็น โอเค เรียบร้อย เติมน้ำมันคอมเลย ต้องกดนิดนึง เอานี้มันเสียบได้มันเสียบได้ วางแล้ว1 2 3
ตอนนั้นพูดเลย
อ่ะ
ต่อไป
เลย
ไม่ตูมา